เอาเข้าบ้านไม่ได้ไหม จับแล้วไฟดูดด้วย เออ
จังหวะเดียวพอดีเลย ขึ้นไปยืนบนเทียนฐานนะป๋าบ้านอัญมณีกับอันเนี้ยอยู่แนวเดียวกันเลย
ถูกไงมันเป็นแนวบ้านวัวเหมือนกัน
แต่ว่าหันคนละทางเท่านั้นเองนะอิงอะเนาะ อันนี้อิงสามสิบ
อยู่ไหนวะ
อัญมณีหก
อ๋ออยู่นี่ โอเคนะ อ้าวมาเจอกันรอบที่สามนะครับอ่าอันนี้ก็พามาดู ในอีกบรรยากาศหนึ่งของบ้านท่านอาจารย์นะอันนี้คือบ้านหนึ่งหกแปดเก้านะครับบ้านอาจารย์หม่านะ เป็นกึ่ง บ้านพักขนาดใหญ่กึ่งโรงแรมนะเราเลยเรียกว่าบูติกโฮเทลนะครับ ท่านอาจารย์มีไว้รับรองแขกผู้ใหญ่นะครับหรือเอาไว้จัดเลี้ยงนะครับตอนนี้ยังไม่ได้เปิดทางการให้แขกทั่วไปเข้าพักนะครับจะเป็นแขกเฉพาะของท่านอาจารย์อยู่ นะครับการออกแบบการดีไซน์บ้านนี้นะครับใช้หลักฮวงจุ้ยหมดเลย อาจารย์อยากให้พวกเราเห็นนะนอกเหนือจากบ้านพักอาศัยธรรมดาที่เราเห็นกันอยู่นะเช่นที่เราไปดูแล้วบ้านเสือใช่ไหม บ้านวัวเราเห็นแล้วว่าบ้านขนาดเล็กบ้านที่ใช้จริง เป็นยังไงใช่ไหมทีนี้เราจะไม่เคยเห็นบ้านที่มันเป็นกึ่งพาณิชย์หรือเป็นลักษณะของอาคารพาณิชย์หรือว่าเป็นธุรกิจขนาดใหญ่ ถ้าเป็นสมัยก่อนพวกเราจะมีโอกาสปีหนึ่งครั้งหนึ่งอาจารย์จะพาเราไปเที่ยวเมืองนอกไปดูงานอาจารย์ด้วยไปดูฮวงจุ้ยด้วยไปเรียนรู้ด้วยเราก็จะได้เห็นนะสิ่งก่อสร้างสเกลใหญ่ๆโรงแรมสถานที่ราชการต่างๆ แต่ปัจจุบันเนี้ยบางทีเราไม่สะดวกไปหรืออาจารย์บอกว่าบางทีเสียเงินไปบินไปครั้งหนึ่งไปดูแค่ที่เดียวเงี้ยมันก็ไม่คุ้มใช่ไหม อาจารย์ก็พยายามจะจำลองทั้งหมดจากประสบการณ์จากความสำเร็จ จากการเรียนรู้ของท่านอาจารย์จากผลงานของท่านอาจารย์ ที่ทำมาทั้งชีวิตเนี่ย ก็เอามาบรรจงสร้างที่รีสอร์ทฮวงจุ้ยนี้นะก็เป็นอาณาจักร ของการเรียนรู้ฮวงจุ้ยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยและยิ่งถ้าเราเข้าใจเรามีความรู้พื้นฐานแล้วเนี่ยเรายิ่งมาเรียนเราจะยิ่งมีความสุขและยิ่งสนุกแล้วก็เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งนะ วิธีการใช้การตกแต่ง เพื่อให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดนะอ่ะอย่างที่อย่างแรกที่เรามาเห็นกันอ่ะอย่างนี้ประตูรั้วก่อนมาให้ดูประตูรั้วนะ คือปกติบ้านทั่วๆไปเราไม่สามารถมีรั้วใหญ่ขนาดนี้ได้นะครับมันเป็นอัปมงคลนะ ยกเว้นยกเว้นรั้วที่เป็นต้นไม้ต้นไผ่อย่างนี้โอเคนะ อย่างรั้วบ้านนี้มันจะก้ำกึ่งระหว่างความสูงปกติ กับความสูงที่สูงเกินไปถ้ารั้วสูงขนาดนี้แล้วเป็นรั้วทึบเป็นอัปมงคล เพราะเราจะสังเกตเวลาทึบเนี่ยมันจะอยู่ประมาณแค่แค่หัวเรา เห็นไหม สูงขึ้นจากนั้นจะเป็นรั้วโปร่งแล้วนะ แล้วเขาไม่ทำรั้วเป็นช่องช่องเหมือนหน้าต่าง เคยเห็นไหมรั้วที่มีช่องเหมือนหน้าต่างนะมีสมมติมันเป็นผนังทึบไปแล้วก็มีช่องหนึ่งมีรูปเหรียญนี้ไปติดอย่างนี้นะเป็นเหมือนหน้าต่างอันนี้เป็นอัปมงคล ทำให้คนเพ่งเล็งถูกนินทา นะงั้นรั้วเนี่ยมันจะมีระดับเท่ากันหมดทั้งสี่ด้าน นะ ส่วนประตูรั้วถ้าเป็นประตูทึบแบบนี้เป็นประตูแดงอย่างเดียวเลยเป็นประตูทึบๆแบบนี้นะแล้วไม่มีการตกแต่งก็ใช้ไม่ได้ ประตูรั้วที่เป็นประตูทึบตันแล้วไม่มีลายเป็นอัปมงคล นะประตูรั้วที่ดีควรจะต้องมีลายอันนี้อาจารย์เขาจำลองลายมาจากพระราชวังจริงๆเนี่ยไอ้หมุดแต่ละหมุดเนี่ยถ้าในสมัยโบราณเนี่ยเขาจะมีตำแหน่งว่าตำแหน่งนี้ใช้ได้กี่หมุด นะห้าเจ็ดเก้าแล้วแต่ อ่าอันนี้เท่าไหร่ อ่า แล้วก็มีแถวมีจำนวนมีการคำนวณนะส่วนห่วงที่ประตูนั่นก็คือมือมือจับนะโดยปกติเขาจะทำเป็นรูปสิงห์ อ่า อืม อ่าอันนี้คือลักษณะนะ ส่วนไฟหัวเสาอันนั้นก็คือการที่มีเป็นปกติได้ นะการติดธงแบบนี้ได้ไม่มีปัญหาอะไรเป็นการโบกเงี้ยโอเค นะ อ่ะทีนี้เข้ามาถึงเส้นทางในการเคลื่อนที่ของพลังแล้วพอเข้ามาเนี่ยโดยปกติเนี่ยถ้าเป็นบ้านเราเป็นอาคารบ้านเราเนี่ย ถ้ามีพื้นที่แบบนี้พลังมันวิ่งมาจากขวาสุดนะ เราจะทำทางเข้าหรือว่ารั้วที่รับพลัง เอาแบบที่ดีที่สุดและเป็นกลางที่สุดคืออยู่ซ้ายสุด มาขวารับซ้าย นะเนื้อพลังวิ่งมาทางนู้นเราจะรับสุดทางของพลังแล้วก็ทำให้มันตวัดกลับไป นะเคลื่อนที่เข้าบ้านอ่ะทีนี้พอผ่านมาปุ๊บอย่างที่พี่รอนบอกว่า บ้านนี้มันหลังใหญ่แล้วมันมีพื้นที่น้อย งั้นการสร้างหมิงถางมันนะมันเลยสร้างไม่ได้ไม่ใหญ่มาก ถ้าเราจะมีถนนด้วยมีหมิงถางด้วย มันก็จะยิ่งเล็ก นะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยดีไซน์ให้หมิงถางกับถนนเนี่ยกลายเป็นส่วนเดียวกัน มันก็เลยกลายเป็นว่าลานหมิงถางบ้านนี้มันก็จะใหญ่ขึ้น โดยที่มันไม่จำเป็นต้องมีถนน เห็นไหมแต่จริงๆก็คือมันก็คือถนนนั่นแหละที่วิ่งผ่านไป นะ อ่ะ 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 อันนี้คือรูปแบบในการดีไซน์หมิงถางเห็นไหมหมิงถางเนี่ยคือความจำเป็นเหมือนเมื่อกี้ที่พี่รอนบอกว่ามันควรจะเป็นพื้นที่โล่งๆราบๆให้พลังเนี่ยที่มันผ่านมาเนี่ยมันฟอก แล้วมันเปลี่ยนตัวเองให้เป็นหยางจะสังเกตว่าลานหมิงถางทุกบ้านของท่านอาจารย์เนี่ยจะเป็นลานโล่ง นะเพื่อให้พลังมันสามารถ transform เปลี่ยนร่างตัวเองแล้วก็ เข้าไปที่บ้านได้ง่ายๆนะส่วนประตูบ้าน รูปแบบในการใช้ก็เหมือนทั่วๆไปนะมีไฟ เงินทองแบบนี้ได้นะอันนี้เขาติดเป็นลักษณะตามังกร ซ้ายขวานะครับแล้วก็เป็นทรงกลม ส่วนเคล็ดหน้าบ้านก็เป็นปกตินะ อ่ะเนี่ยยานกระจกน้ำภูเขาฉีเหมือนว้าวนะครับ แล้วก็มีกระจกเราจะไม่ทำทึบนะเราจะทำให้มันโปร่งแสงให้แสงมันลงได้ ส่วนด้านหน้าก็วางเป็นการเชิญพลังเข้าบ้านก็คือใช้สีเขียวแดงเพื่อความเป็นมงคลมีเหรียญอุติเฉียน นะส่วนเคล็ดนี่ก็เป็นปกติแล้วแต่เราจะวางละฟุเก๋ามั่งกระทิงมั่งกิเลนขึ้นอยู่กับสถานที่ถ้าเป็นบ้านส่วนใหญ่เราจะใช้ฟุเก๋านะ เราจะไม่ใช้ที่เป็น กิเลนเพราะว่ามันจะเหมาะกับสถานที่ใหญ่กว่านี้เช่นอาคาร ห้างสรรพสินค้า นะ อ่ะทีนี้เราเดินไปดูต่อด้านข้างเราจะเห็นว่าลักษณะการออกแบบที่มันตัดส่วนบ้านกับห้องน้ำออกจากกันเนี่ยเป็นยังไง อ่าอันนี้อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจคือถ้าบ้านไหนอยากจะมีนะอาจารย์ก็ทำไว้ให้นะอุตส่าห์ทำไว้ให้ คือศาลพระภูมิ เนี่ยถ้าเราจะมีคือมันจะต้องอยู่ไกลเส้นทางพลังมากที่สุดพลังไม่ต้องไปผ่าน นะอยู่ในมุมที่สงบนะครับ อ่าและทิศทางอย่างพระภูมิพระพุทธเนี่ย อาจารย์เขาจะให้หันหน้าดีที่สุดก็คือถ้าจะเอาเงิน หันหน้าไปตะวันออกเฉียงเหนือ เอาความรุ่งเรืองเอาความสุขก็หันหน้าไปตะวันออก อันนี้คือตัวอย่างส่วนศาลานี้ก็คืออยู่ในทิศตะวันตกของบ้าน ก็เป็นศาลาเหวินช่างเหมือนกัน นะครับ อ่านี่ก็เป็นโรงรถนะมาก็ไปจอดโรงรถ อันนั้นมีนกยูงสีขาวนะอันนี้ต้นหอมมือลี อืม อ่าเนี่ยทางเดินที่เราเดินแบบนี้นะ คือถ้ามันเป็นทางหลักเข้าบ้านไม่ได้แต่ว่ามันเป็นทางที่ตกแต่งสวนเนี่ยโอเค นะครับเนี่ยเราก็จะวางให้มันเป็นโค้งโค้งอย่างเงี้ยไม่ได้วางให้เป็นเส้นตรง อ่ะพอมาถึงตรงนี้เราจะเห็นนะเนี่ย ตึกเนี่ยมันจะมีช่องลม เห็นไหม ตัวตึกเองมันจะเป็นสามล็อกหนึ่งสองสาม นะเพราะฉะนั้นส่วนนี้ ทั้งหมดเนี่ยคือห้องน้ำ นะส่วนนี้จะเป็นอากาศที่มันตัดระหว่างห้องน้ำทั้งสามชั้นเลย
อืม
เห็นไหมเพราะฉะนั้นห้องน้ำมันจะอยู่นอกบ้าน ตัวบ้านมันจะเป็นสี่เหลี่ยมเพราะฉะนั้นตำแหน่งดีไซน์เขาจะเริ่มดีไซน์ว่าห้องนอนมันอยู่ตรงไหนพอเดินออกมาแล้วมันจะถึงห้องน้ำก็กลายเป็นห้องน้ำในห้องนอน ทุกๆหลังทุกๆห้องมันก็จะมีห้องน้ำของมัน อ่าอ่าอันนี้ส่วนเป็นอาคารหลังนะอันนี้อาคารหน้า อ่า นี่อันนี้ก็คือส่วนที่เป็นห้องน้ำเมื่อกี้ที่พี่รอนบอกเห็นไหม มันก็จะเป็นทางตัดแบบนี้ อยู่นอกบ้าน <coughs> เป็นไง เข้าใจยัง <coughs> ก็อ่าให้กว้างๆพอออกมาแล้วมีความรู้สึกว่ามันอยู่นอกบ้านเนี่ยเราก็จะเห็นว่าอันนี้คือพื้นที่ที่อยู่นอกบ้าน
ทางตัดกว้างใหญ่
นะอ่าห้องน้ำ เราก็ไม่ได้ไม่ได้แสดงสัญลักษณ์แค่แบบชัดแจ้งว่ามันคือห้องน้ำใช่ไหมแต่ว่าเราก็จะเอา marking ไปวางว่าอันไหนคือผู้หญิงอันไหนคือผู้ชาย ดูจากตุ๊กตาที่อยู่บนห้องน้ำอันนี้คือการตกแต่ง นะส่วนอาคารข้างหลังเนี่ยเราก็วางดีไซน์อาคารข้างหลังให้เหมือนตัว ยู ที่มันอ้าแขนนิดนึง เป็นลักษณะเหมือน armchair ที่โอบบ้านนี้ไว้นะ เพื่อแทนตำแหน่งภูเขาหลัง นะ อ่าส่วนข้างหลังนี้เราก็สามารถใช้และตามอัธยาศัยและเราจะใช้ทำเป็นอะไรบ้าง ห้องพักผู้ติดตามข้างล่างเราก็ใช้เป็นครัวนะครับเป็นเมนครัว นะส่วนข้างนี้เราก็จะใช้เป็นห้องจัดเลี้ยง นะนะทั้งหมดเป็นห้องจัดเลี้ยง ส่วนข้างบนเราไม่ต้องการความสูงใช่ไหมเพราะเราไม่ได้ต้องการพื้นที่เราก็เลยทำปีกที่ด้านข้างเนี่ยเป็นพื้นที่โอเพน เพราะว่าเวลามองจากตัวบ้านออกมาเนี่ยมันก็จะทำให้เห็นวิวได้ชัดเจนมากขึ้น หรือสมมุติตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยข้างบนอาจารย์ดีไซน์ให้มันเป็น private garden ก็คือเป็นสวนส่วนตัวของเจ้าบ้าน หรือเจ้าของที่จะมานอนนี่นี่เนี่ยเดินออกมาจากห้องนอนปุ๊บมันก็จะมีสวน สวนส่วนตัวนะซึ่งไม่มีห้องไหนเข้าไปไม่ได้ยกเว้นจากห้องหลัก ที่จะออกมาแค่นั้นเอง อ่าอันนี้เขาก็ทำไว้เพื่อความปลอดภัยก็คือไม่ให้คนเข้ามาแค่นั้นเอง นะเพราะว่ามันเป็นห้องที่เข้าไปถึงห้องนอนได้เลย อย่างนี้อาจารย์ก็ให้ดูเป็นตัวอย่างว่าเราจะได้รู้ว่าเวลาเราทำทางเชื่อมแล้ว เราต้องการให้มันมีแสงลงมามันทำได้เห็นไหม มันอยู่ที่จินตนาการอย่างเงี้ยสมมุติถ้ามันเป็นห้องห้องบ้านเราแล้วมันออกมาเป็นระเบียงไปห้องน้ำอย่างเงี้ยมันก็มีแสงถูกไหม
มีแสง
เออ เนี่ยมีแสงลงนะเนี่ยให้ดูให้ดูตัวอย่าง
Masterpiece อยู่ตรงนั้น
อ่าเนี่ยแล้วเขาก็แทนที่จะทำเป็นตรงๆเขาก็ทำให้มันดูให้มีดีไซน์โค้งๆนะส่วนตัวอาคารที่เป็นห้องครัวนะกับตัวบ้านเนี่ยเขาก็จะมีกันศาสตร์กันไว้เพื่อเวลาเดินมันจะได้ไม่เปียกฝนตกไม่ไม่ได้มัน แล้วเวลาเขาจะดีไซน์ตำแหน่งครัวทำไมครัวต้องอยู่ตรงนี้เพราะว่าโต๊ะอาหารมันอยู่ตรงนี้ มันโต๊ะอาหารกับครัวเนี่ยมันห้ามอยู่ไกลกัน นะถ้ามันไกลกันขนาดนี้เดินไปแล้วอับข้าวมันเย็นเนี่ยใช้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นมันจะต้องดีไซน์เนี่ยเวลาเขาออกแบบครัวกับบ้านเนี่ยมันจะต้องดูก่อนว่าตำแหน่งนั้นนะบ้านหลังนั้นนะห้องอาหารอยู่ไหน แล้วครัวที่อยู่ในตำแหน่งใกล้ที่สุดที่สามารถตั้งได้คืออะไร มันถึงจะวางออกแบบได้ นะ เอ๊ะ พระฉันไปไหนหมดเลย
เออ ไปอีกไปอีกรถนึง
พระไปเพลแล้วโอเคครับ ผมไม่รู้ หลวงพี่ไปไหนหมดนะ นะอ่ะไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในบ้านนะในบ้านนะกรุณานะห้ามถ่ายห้ามจับนะครับ เราจะเข้าไปดูแบบเร็วๆนิดนึงคือดูวนแล้วก็ออกมานะ อ่าอ่าอ่าอันนี้คือฮิปโปห้าธาตุ อ่านี่แคแสด
ควรเก็บโทรศัพท์กันก่อนเลยนะคะ
อ่าอ่าอ่าอย่าถ่ายรูปนะถ่ายรูปไปโดนตีนะ โอ้ประตูไงล่ะเปิดอัตโนมัติ
เป็นเท่าแล้ว
อ่าเราจะพาเดินวนแบบเร็วๆหนึ่งรอบนะครับอันนี้คือเข้ามาแล้วเป็นห้องโถงนะ สวัสดีครับ อ่าเข้ามาเป็นห้องโถงแล้วเราก็บังคับให้พลังมันเคลื่อนที่มาทางนี้นะ อ่าทำไมระวังสะดุดล่ะ <laughs> อ้าวนี่เป็นโต๊ะทำงาน นะ อ่าอันนี้เป็นห้อง entertain อันนี้เป็นห้องอาหาร อ่า อ่าเห็นไหมเนี่ยถึงมันเป็นบ้านหลังใหญ่นะแต่มันก็จะกั้น pattern ห้องให้มัน flow โล่งๆ คือถ้าเราเข้าใจฮวงจุ้ยเราจะแบ่งได้ด้วยสายตาว่า มันแบ่งเป็นเก้าช่องพอดีนะหนึ่งสองสามใช่ไหมข้างนี้ก็เป็นหนึ่งสองสามเห็นไหม อันนี้คือช่องกลางช่องพระราชวังกลางที่เป็นไท่หยี นะแต่เขาก็วางไว้ที่ปกติบ้านเราวางแบบนี้ไม่ได้นะ อ่านี่คือตัวอย่างนะแล้วก็เนี่ยที่ไม่ค่อยเปิดก็คือเดี๋ยวความลับจะรั่วไหล นี่ นะทุกอย่างเคสก็วางเป็นปกตินะครับแล้วก็รูปแบบในการจัดอย่างสมมติเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นโต๊ะทำงานเราก็จัดไว้ให้มันเป็นกลาง สำหรับทุกคนนะแล้วก็เวลาที่มาใช้งานที่นี่นะเนื่องจากว่าบางที คนที่เป็นแขกอาจารย์มาพักกันทิ้งเป็นอาทิตย์เนี่ยเขาต้องทำงาน อาจารย์ก็มีชุดทำงานให้เขานะไว้ทำงานได้ประสานงานได้เลย อันนี้เป็นห้อง entertain อันนี้ห้องทานอาหาร นะครับเราเราวนได้วนได้วนวนดูกระจายกระจายกันนะแล้วก็จะได้ move ออก อ่ะดูได้จะห้ามซนแค่นั้นเอง
ป่านี่สีสีข้างในสีสีม่วงหรือสีอะไร
อะไร
พรมอะค่ะเหลืองกับม่วง
สีครีมดิ
อ๋อไม่
สีน้ำตาลดิ ตาไม่ดีแล้วเนี่ย
น่าจะดี หนูว่าน้ำตาล
ดูเป็นสีม่วงนี่ไง
น้ำตาลน้ำตาล โอเค
อ่ะนะเดินวนๆดูไป อันนี้คือคือห้องอีกห้องหนึ่งซึ่งเป็น เป็นห้อง entertain เราไม่ได้ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรเราก็ปล่อยให้ให้มัน อ่า เอาให้คนดูนะส่วนใหญ่ที่เนี่ยมันจะถูกกำหนดตำแหน่งโดยใช้กลางๆอันนี้คือออกไปก็ ก็เป็นห้องน้ำที่เมื่อกี้ที่เราเห็นเห็นไหม อ่าเนี่ยมันก็จะมันก็จะเป็นองค์ประกอบนะ อ่าเนี่ยถ้าเราดูเราก็จะเข้าใจมันมีตำแหน่งราศีอันนี้คือวัวใช่ไหมบ้านนี้เป็นบ้านวัวนะ อ่านะ อ่า อันนี้เสียดายเนี่ยถ้าใครใครใคร
หนูซื้อไปละ
มันไม่มีแล้วเออ
หนูซื้อไปละ
เอาไปตั้งได้นะครับอันนี้เป็นตัวแทนภูเขา เอ็น อี เพราะตำแหน่งที่นี้เป็น เอ็น อี นะอ่ะ เนี่ยเนี่ยมันก็เป็นตัวอย่างในการตกแต่งนะนี่มันจะเป็น เอ็น อี กับ เอ็น นี่ก็เป็นโรงหนังสำหรับพี่รอนมันดูหนังกัน อาจารย์ก็นั่งคนอื่นก็ไหลอยู่ตามพื้นเนี่ย
ห้องพักผ่อน
เออห้องพักผ่อน
พี่รอนแล้ว <coughs> ออนเซ็นของอาจารย์นี่อีกนานไหมคะ
ไม่นานแล้วใจเย็นนะมาม่าได้ใช้แน่นะ อ้าว นั่นดี อยู่คนเดียว เออ
ฝามีห้องน้ำแขกไหม
ห้องน้ำแขกอยู่ข้างนอกเดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวไปข้างนอก ไปมาไปนั่งข้างนอกรอเลยไป
ข้างนอกกันเนี่ยเสร็จแล้วครบแล้ว
ไป
รวยแล้วรวยแล้ว
อ่าโอเค
พี่รอนทิศ entertain เนี่ยทิศไหนครับ
อ่ะ
ห้อง entertain ทิ ทิศไหน
เอ่ออันนั้นเป็นตะวันตกเฉียงเหนือครับ คือตะวันตกเฉียงเหนือเนี่ยโดยปกติเราจะไม่ให้ใครครอบครอง เพราะเราก็เลยเลยใช้เป็นกลางๆไม่ให้ไม่ให้ใครเข้าไปเป็นเป็นเจ้าของโดยโดยเจาะจง เราก็ใช้เป็นกลางๆไป นะอ่าเนี่ยดูการติดรูปการอะไรเนี่ยมาดูแบบดีไซน์ในการตกแต่งแล้วกันว่าแต่ว่าอย่าเอาไปเอาแบบ เลียนแบบมากมาย
ใช่ เอาเยี่ยงแต่อย่าเอาอย่าง
เออยิ่งแต่อย่างอันนี้ก็กางมือไปทั่วเลยนะ นะ มันมันจี๊ดจี๊ดเลย
ใช่ค่ะ
เหรอ
แหมก็รู้อยู่แล้ว พวกเราก็รับพลังจนนะ
ไม่จริงๆอะผมผมคือมันก็มันก็ไม่ผิดนะมันก็เป็นเป็นเรื่องที่ที่ปกติอันนี้ไลฟ์อยู่ไหม
ไปอยู่
คือคือบางทีอาจารย์น่ะเขารับพลังใช่ไหมเขาก็จริงๆเขาอยู่เฉยๆเขาก็รับพลังได้ใช่ไหมแต่ว่าเวลาถ่ายรูปมาแล้วจะทำให้พวกเราเห็นว่ามันมีมันมีมันต้องมี acting ใช่ไหมอาจารย์เขาเลยทำท่าอย่างนี้ใช่ไหมรับพลัง ใช่ไหมพอเราเห็นอาจารย์ทำท่าแบบนี้ใช่ไหมเราก็เอามั่งเราเข้าไป <laughs> ซึ่งซึ่งจริงๆมันไม่จำเป็น
ตรงนี้ก็ได้แล้ว
เออมันแค่เราแค่กำหนด
แค่เอาตัวเข้าไปอยู่
เอาตัวเข้าไปอยู่ในที่ที่มงคลแต่ว่าคีย์ของมันคือเราเราต้องปล่อยเราต้องปล่อยปล่อยของเสียออกก่อน
มันอยู่ที่ไหนใช่
ของดีมันถึงจะเข้ามาได้เพราะฉะนั้นอาจารย์ถึงบอกว่าเวลามาที่เนี่ยไอ้เรื่องลบๆไม่ต้องคิด นะเลิกเมาส์ชาวบ้านในเมืองเลิกไปนะ เรื่องอะไรที่มันติดค้างอยู่ที่มันมีปัญหาอยู่ก็ปล่อยมันไปก่อน ก็เอาออกไปก่อนพอออกไปปุ๊บตัวเรามันจะว่างพอเราว่างปุ๊บไอ้ความเป็นมงคลมันจะเข้ามาได้ พอเราเข้ามาเราก็คิดแต่เรื่องความสำเร็จเห็นคนเดินมีความสุขยิ้มแย้มเห็นเด็กๆเล่นมีความสุขอาจารย์สร้างบรรยากาศให้มันมีเป็นสวนสนุกให้มันมีความสุขไปนั่งดูยีราฟดูตามันดูมันอ้อนอย่างเงี้ยมีความสุข นึกออกไหมพอเราเราอยู่ในบรรยากาศที่เรามีความสุขเราก็จะดึงเอาพลังที่เป็นมงคลเข้ามาตัวเราได้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องทำท่าอะไรก็ได้ อันนั้นคือเรื่องหนึ่งมันไม่ได้ซีเรียสหรือเราไปนั่งรีแลกซ์แช่น้ำ แช่เท้าเย็นๆที่สระหมายเลขแปด เราก็หายใจลึกๆทำเหมือนทำสมาธิไปไปนั่งบนตะข่ายดักซับ ตำแหน่งไหนก็ได้ที่เราไปนั่งแล้วก็ปลดปล่อยรีแลกซ์พลังมงคลมันจะเข้ามาหาเราเอง เราพยายามคิดที่มันเป็นบวกเป็นบวกไว้มันก็จะดึงดูด นะไม่ใช่มาแล้วก็ไปสุมหัวกัน เมาเรื่องอะไรก็ไม่รู้ เออนั่นแหละไม่ดีมันก็มันก็ไม่ได้รับพลังไง
กี่อัน
โอ้ยอย่าไปนับเลยมันไม่ได้ประเด็น
แทงหวยไง
โอ้ยแทงหวยอีกแล้ว อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปสรุปกันอีกทีหนึ่งในห้องจัดเลี้ยงนะไปเราไปนั่งคุยกันที่นู่นป่ะ อ่ะ อ่านี่เป็นรถควอตนะ มา
พี่รอนถือได้คนเดียว
ถือได้คนเดียวใช่มีข้อยกเว้น
รับพลังเมื่อกี้ดึบดึบ
เขาก็ว่าพี่รอนชอบไปจับ
มือพอดูดเออ
ดูไหม
รับรับพลังดึบดึบเลย
ดึบๆเลยเออได้แสดงว่าใช้ได้แล้วดึบๆเนี่ย
ใช่ ดึบดึบ
เฮ้ย
ต้องให้ดึบดึบ
บายอ้าวโอเคนะเราก็ เรียนรู้กันในสถานที่นี้พอ สังเขปแล้วนะมีโอกาสนะครับอาจารย์ก็อยากจะเปิดให้ทุกคนเข้ามาชมแล้วก็มาเรียนรู้ในสิ่งที่ท่านอาจารย์ตั้งใจจะสอนนะหนึ่งหกแปดเก้าก็เป็นบ้านฮวงจุ้ยอาจารย์ใหม่อีกหลังหนึ่งซึ่งจะเปิดเป็นบางครั้ง ยกเว้นเฉพาะพวกที่มาเรียนฮวงจุ้ยสัญจรเท่านั้นนะครับถ้าสนใจรอฟังหรือว่าติดตามว่าครั้งหน้าเราจะมีฮวงจุ้ยสัญจรเมื่อไหร่นะเราก็จะพาเข้ามาชมสถานที่ที่ดีๆและเป็นมงคลแบบนี้อีก
ค่ะ
นะวันนี้เราลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณป๋าค่ะ